สวัสดีค่ะ เป็นผู้ป่วยโรคไตระยะที่ 4 ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ตรวจครั้งแรกเป็นไตระยะ 3 หมอบอกว่าต้องควบคุมอาหารนะ ถ้าไม่ควบคุมเข้มงวดก็จะถูกฟอกไต ก็ไม่รู้วิธีควบคุมอาหารค่ะ ก็ทานปกติ ไปตรวจอีกรอบหนึ่งหมอก็ขึ้นเป็นระยะ 4 หมอบอกว่าต้องเข้มงวดกว่านี้นะ ไม่งั้นก็ต้องฟอกไต ก็เครียดเครียดมากเลยค่ะ ทานอาหารไม่ได้เลยช่วงหนึ่ง ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเข้าไปดูใน YouTube ศึกษาว่าต้องทำยังไง ก็มาเจอเนี่ยค่ะ UMI เจล เจลเป็นเจลฟื้นฟูไตค่ะ ก็คิดอยู่ ก็เลยตัดสินใจสั่งมาทาน ทานได้ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ เมื่อต้นเดือนที่แล้วก็ หมอก็นัดให้ไปตรวจ ก็ดีขึ้นค่ะ ค่า GFR ดีขึ้นจาก 28.74 ตอนนี้ก็เป็น 30.37 ค่ะ จากไตระยะ 4 ก็มาเป็น 3B ดีใจมากเลยค่ะ ก็สั่งมาทานต่อเนื่องค่ะ เพื่อให้ไตดีขึ้น อยากหายมากเลยค่ะ